ไม่รู้ว่าเห็นหัวข้อเสวนานี้แล้วเนี่ยแต่ละคนคิดยังไงนะครับ แต่ละคนคิดยังไงเนี่ยก็คงจะดูสะท้อนได้จากผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเด็กเร่ร่อนจริงๆแล้ว มันอาจจะไม่ใช่เด็กก็ได้เมื่อกี้นั่งดูสักครู่เนี่ยตอนแรกๆอาจจะเป็นเด็กผมบังเอิญได้ดู เกินกว่า30นาทีที่เขามาให้ดูนะครับก็คิดว่ามัน เรื่องของผู้ที่เร่ร่อน อาจจะไม่ใช่เด็กนะครับ มีผู้ใหญ่ด้วยซึ่งทำให้มีความน่าสนใจมากขึ้นกับทำไมถึงเกิด ทำนองนี้ได้ อาจจะเริ่มที่ครูหยุยก่อนแล้วกันนะครับที่ดูเรื่องนี้มานะครับภาพรวมของคำว่าคือผมเชื่อว่าทุกคนในห้องนี้ได้ยินคำว่าเด็กเร่ร่อนหรือคนเร่ร่อนมานาน10-20 ปีเราก็ได้ยินคำนี้ทุกวันนี้เราก็ได้ยินอยู่นะครับแต่เมื่อสักครู่ได้ดูเนี่ยรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปอาจจะเรียกว่าบริบทของมันก็ได้นะฮะอย่างเช่นที่น้องที่ไปทำรายการบอกว่าที่แม่สายนั้นเด็กเร่ร่อนเพราะไม่มีบ้านแต่มาที่กรุงเทพปรากฏว่ามีบ้านแต่ก็ยังเป็นเด็กเร่ร่อนนะฮะจริงๆแล้วมันมีความเหมือนความต่างยังไงบ้างไหมครับสำหรับคำว่าเด็กเร่ร่อนเอาเด็กก่อนก็ได้ครับ
ตอนนั่งดูเรื่องนี้สมองมันแบ่งเป็นสองส่วน <coughs> ส่วนหนึ่งก็ตามเรื่องอีกส่วนหนึ่งก็คิด มันมีหนังเล็กๆฉายแป๊บๆมาตลอด <coughs> ฉายตั้งแต่เรื่องคนทำงานเด็กเร่ร่อน ว่ามันมีใครบ้างในนี้นะครับ เห็น <coughs> หน้าครูยุ่นมนตรีสิทธวิชัย อดีตสวนั่นก็เป็นครูข้างถนนเก่าไล่มาครูนองมาที่ครูเอ็กซ์ตรงเนี้ย มาที่ครูน้อยมาที่ครูมิ้นครูอะไรพวกนี้นะจนถึงครูเหงาเลยสารพัดครูนี่ก็เห็นภาพเนี้ยขึ้นมา ก็รู้สึก มันไม่หมดสักทีเนาะ ในครูข้างถนนเนี่ย <laughs> มันมีเกิดขึ้นทุกวัน อันที่สองก็คือรู้สึก นึกถึงหนูน้อย 4-5 คนเนี่ยไปนั่งคุยกับเราเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาไปทำรายการนะ ถ้ารู้ก็คงไม่ให้เขาเจอหรอก <laughs> เขาบอกเขาอยากจะคุยด้วยก็เห็นว่าเป็นเด็กน่ารักรัก4 คนมาเขาอยากจะคุยไม่เคยมากรุงเทพก็ได้คุย แต่ตอนคุยตอนท้ายก็รู้สึกเห็นใจเขานะแล้วก็ฝากครูหมู่ที่ช่วยดูแลเขาเรื่องสถานะ เรื่อง การมีปัญหาว่าไม่ได้เป็นคนไทย <coughs> เมื่อเช้าเพิ่งประชุมในเรื่องนี้มานะครับ ก็เป็นเรื่องใหญ่ เพราะอาเซียนจะเปิดอีก2 ปี จะมีปัญหาเด็ก ถาโถมปนกันหมดระหว่างเด็กไทยก้อนใหญ่ที่เป็นเด็กเร่ร่อนแล้วก็ไม่มีสถานะก้อนใหญ่ๆประมาณสักล้านคนในประเทศไทย แล้วก็จะอีก2 ปีก็จะไหลเข้ามาอีก มหาศาลมากมันจะยุ่งนวลเนียไปหมดเลยฉะนั้นเราจะเคลียร์ก้อนแรกยังไงซึ่งหนู 4-5 คนนี้ก็เป็นก้อนแรกนั่นแหละต้องรีบเคลียร์ คำว่าเคลียร์ก็ไม่ใช่ออกไปจากประเทศไทยนะให้เป็นคนไทยเขาเป็นคนไทยอยู่แล้วนะครับ <coughs> อันนี้ก็ต้องรีบทำอย่างนั้น นี่ถามเด็กเร่ร่อนมันเปลี่ยนไหม ภาษาไทยมันดิ้นได้เนาะ
ครับ
คือถ้าเป็นต่างประเทศมันใช้ว่าเด็กข้างถนน พี่จ๋าคงชัดนะข้างถนนคือว่า ใครอยู่บนถนนเนี่ยมันเป็นเด็กข้างถนนหมด เช่นฟิลิปปินส์มันบอกมันมีเป็นล้าน ออกมาขายของเสร็จกลางคืนก็กลับบ้าน เช้ามาก็ขายของก็คือกลับบ้าน อยู่บนถนนวันหนึ่งก็ถือว่าเด็กข้างถนนตัวเลขก็จะเยอะของเรามันแยกออกมาอีกเป็นเด็กเร่ร่อนเร่ร่อนคือ ไม่กลับบ้านแล้ว นะครับแล้วจำแนกอีกว่ามันมีเร่ร่อนชั่วคราวกับถาวร นั่นสิ่งที่เด็กเขาบอกเมื่อสักครู่ว่า แม่สาย ไม่มีบ้านหรือ
ครับ
ข้ามไปข้ามมาหรือว่าที่นั่นก็ตามนะ ของเรากรุงเทพมันมีบ้านแต่ไม่อยู่ในบ้านเพราะบ้านมันร้อนอันนั้นก็เป็นเหตุที่เขาสรุปได้ค่อนข้างดีนะครับก็เลยสรุปตอนนี้มันปนกันหมดละ มันปนไปหมดระหว่างมีบ้านและไม่มีบ้านนะครับแต่ที่หนักคือมีบ้านเหมือนกับไม่มีบ้านไอ้นี่ที่เป็นความเจ็บปวดว่ามันกลับบ้านก็ไม่ได้ แต่ว่าทางหนึ่งของครูข้างถนนทุกคนที่เขาทำคือ มันต้องกลับบ้านให้ได้อะ แต่ว่ากลับตอนไหนไง เคยมีเด็กเร่ร่อนบางคนบอกผมว่า ตอนนี้เขายังกลับไม่ได้แต่ก็โตเมื่อไหร่เนี่ย เขาได้ถือถุงผลไม้กลับบ้านไปดูแลน้องเขาเนี่ยเขากลับบ้านได้แหละเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่พ่อไม่กล้าตีละ พ่อไม่กล้าตีเขาแข็งแรงพอจะกลับบ้านได้อันนี้ก็เหลือรอเวลา
ถ้าครูหยุยบอกว่านี่คือภารกิจหนึ่งของครูข้างถนนที่บอกว่าจะทำให้เด็กเร่ร่อนเนี่ยกลับบ้านให้ได้เนี่ย
เป็นภารกิจหลักเลย
ครูเหล่านั้นเนี่ยเขาบรรลุภารกิจนั้นไหมครับ
คือทางมันมีเยอะนะแล้วครูพวกนี้เก่งมากเก่งกว่าที่ผมคิดเยอะเลยสมัยก่อนผมคิดสูตรง่ายๆว่าบ้านมันร้อนอยู่ไม่ได้ก็ไปอยู่บ้านอื่นซะ บ้านอื่นคือเราสร้างบ้านขึ้นมาทดแทนซะแต่พวกนี้เขาเก่งกว่าเราเขาทำไปทำมาก็บอกว่าโอ้ยมันมีทางออกเยอะมันก็พาไปบวชสิ มันก็พาไปเป็นแม่ชี ผู้หญิงเนาะชีน้อย นะบางคนก็ไปโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์บางคนก็พาไปทำงานมันโตแล้ว นะบางคนก็เอามาพักไปสักพักหนึ่งแล้วก็ ค่อยออกมาก็ได้ หรือบางทีก็ทำงานแล้วเรียนกศนด้วย ครูพวกนี้ก็คิดหมดแหละ
ครับ
เพราะว่าเขาอยู่กับเด็กเขาจะรู้ว่าไอ้คนเนี่ย มันเหมาะยังไงอ่ะ คือเราไม่รู้หรอกเราห่างแต่เขาจะรู้เลยว่าเขาเจอคนนี้ก็อยู่สักพักหนึ่ง หมอนี่กลับบ้านได้
ครับ
หรือคำว่าบ้านบางทีมันไกลกว่าพ่อแม่นะเขาสื่อกระทั่งว่าโอ้
ครับ
หมอเนี่ยบ้านอยู่ศรีสะเกษนะอำเภอกันทรลักษณ์แต่มันมีญาติอยู่สุรินทร์นี่มันกลับไปอยู่สุรินทร์ก็ได้เขาก็ไปอยู่สุรินทร์แทนก็มี
ครับ อืม ครับ
อย่างเงี้ยคือนั้นครูเขาจะเก่งมาก ถามว่าเขาเก่งเพราะเขาอบรมเปล่าไม่ใช่อ่ะ
ครับ
เก่งเพราะเขาอยู่กับชีวิตไง
อืม
ชีวิตข้างหน้าที่เขาต้องแก้ปัญหาทุกวันทุกวันทุกวันครูมิ้นยกตัวอย่างครูมิ้นถูกตำรวจจับไปสอบตุ้มตุ้มตุ้มหาเป็นหัวหน้าแก๊ง เขาก็เรียนรู้ว่าอ๋อเป็นมิตรกับตำรวจยังไงที่ให้ตำรวจไม่สอบ
อืม
นะครูเอกก็จะว่าคงรู้เรื่องเยอะไปอยู่กับคนจนยังไงอาบน้ำให้เขายังไงจะทำยังไงที่เราป้องกันตัวเองได้แล้วเขารักเราเขาเรียนรู้หมดแหละ
ครับ
โดยไม่มีหลักสูตรไหนที่มันสอนได้หรอกแต่มันมีใจ
ครูหยุยครับผมได้ยินคำว่าครูข้างถนนควบคู่กับเด็กเร่ร่อนมานานละ
ปี26
นานมากแล้วครับ ราวกับว่าประเทศนี้มีแค่คนเหล่านี้เท่านั้นเหรอครับที่สนใจเด็กเร่ร่อนหรือคนที่เร่ร่อน
เอาคงไม่คงไม่ใช่หรอก
ผมได้ยินแต่แค่ว่ามีครูพอเด็กเร่ร่อนก็มีครูข้างถนนคอยดูแลเมื่อสักครู่ครูอยู่อีกเล่าให้ฟังก็เป็นบทบาทของคนเหล่านี้
คือครูข้างถนนมันเหมือนกับเป็นสะพาน แรก
ครับ
ที่ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับพวกเรานั่ง4คนเนี่ย
ฮะ
พอถึงวัยเรียนปั๊บ อำเภอบอกเอ้ย6 ขวบ7 ขวบเข้าโรงเรียนได้แล้วพ่อแม่ก็พาเราจูงเราไปแต่เด็กข้างถนนไม่มีใครจูงไง
ครับ
นั่นมันต้องมีคนที่แทนที่โรงเรียนคอยตั้งรับเนี่ยมันต้องมีคนออกไปรุกหาเด็กพวกนี้คือคนที่รุกไปหาเด็กเป็นก้าวแรกที่ไปเจอเด็ก
อือฮึ
แต่หลังจากนั้นมันจะมีครูอื่นเยอะเลย ครูที่ดูแลเด็กในบ้านครูโรงเรียนศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการเจ้าที่ตำรวจที่ใจดีกระทรวงมหาดไทยที่คอยไปช่วยทำเรื่องทะเบียนให้เขา
ครับ
พวกนี้อยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเหมือนหนังเมื่อกี้มันมีคนหลังเต็มไปหมดเลยแต่ว่าไอ้ด่านหน้าเนี่ยก็คือพวกเนี้ย
อ๋อ
พวกที่กล้าตายพวกบ้าๆบอๆต้องใช้คำนี้จริงนะ
ครับ
คือถ้าไม่บ้าๆบอๆมันทำงานพวกนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่า
อือฮึ
มันต้องอยู่กับอะไรก็ไม่รู้นะ เห็นหน้าคนบางคนมัน
อืม
เขาอยู่ได้ยังไงไปเดินต๊อกๆแบบไอ้หนู 4คนเลยนะ
อือฮึ
ยกอย่างคนที่ตายแล้วคนหนึ่งคือครูหน่องที่เป็นอยู่กับผมแต่แรกนะ ครูหน่องบอกว่า ไม่เข้าใจเด็กเร่ร่อนหรอกต้องไปนอนกับมัน ครูหน่องก็ออกไปนอนกับเด็กเร่ร่อนบนถนนนะ
อือฮึ
มุดอุโมงค์ตรงไอ้เซ็นทรัลลาดพร้าวมุดไปข้างล่างไปนอนในอุโมงค์ คือเขาใช้ชีวิตแบบนี้มันต้องมีคนบ้าถึงทำได้พวกนี้พวกคนบ้า
ครับ
อ่ะจริงๆเขาไม่ใช่คนไม่ใช่คนธรรมดา
<laughs> อืม
เราจึงต้องถนอมเขามาก
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีพวกนี้นะไม่มีทาง
ครับ แล้วเขาได้รับการทะนุถนอมอย่างที่ครูหยุ่ยว่าไหมครับเขาทำงานแบบเนี้ย
อันนี้ไง อันนี้ยากแต่ละองค์กรมันก็
ฮะ คือเขาทะนุถนอมเขาดูแลเด็กเร่ร่อนคนเร่ร่อนแล้วตัวเขาล่ะครับ
นี่คือปัญหาใหญ่ของประเทศไทยคือเราที่เรารวมกันเนี่ยนะ
ฮะ ฮะ
ก็เพื่อหวังว่าจะดูแลกันให้ได้
ครับ
แต่ก็ เหนื่อยบางทียกอย่างเช่นครูกทมเนี่ยไม่รู้มาเปล่านะ
ฮะ ครับ
ถูกจ้างบางทีเหมือนหมูเหมือนหมานะ
ฮะ เมื่อกี้
ผู้ จริงๆ
ครูยุ้ยบอกว่าบ้าๆบอๆตอนนี้หนักกว่าเก่าอีกนะ
เหมือนหมูหมาจริง ถูกเลี้ยงดูหมูหมาบางทีก็จ้างเขาบ้างไม่จ้างไม่มีเงินไม่มีเงินนะ
ครับ
ทั้งที่กทมเงินก็เยอะมากอันนี้ก็ต้องโทษผู้ใหญ่
ฮะ
วันไหนเจอหมอมก็ต้องต่อว่ากันอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
กศน.ก็ดีเริ่มดีขึ้นเทศบาลก็เริ่มดีขึ้นนะนี่หมายถึงหน่วยงานรัฐนะแต่
อือฮึ
NGO นี่ ยังไม่ค่อยเข้มแข็งนักในแง่ความมั่นคงนะยกเว้นบางองค์กรเช่นถ้าอยู่กับผมก็อาจจะมั่นคงหน่อย อยู่กับทางครูหน่อยก็อาจจะมั่นคงน้อยหน่อย ช่วงครูน้ำก็อาจจะมั่นคงน้อยน้อยหน่อย
อือฮึ
ถ้าอยู่กับครูเหลาเมื่อกี้ก็อาจจะน้อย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 หน่อยอะไรเงี้ย
อืม
มันแล้วแต่
ครับครับวกกลับมาเรื่องเด็กนะเมื่อกี้ผมเลี้ยวไปหาคนที่เกี่ยวเนื่องกับเด็ก
ไม่เท่ากัน ครับ
สรุปแล้วคุณอยู่คิดว่ามันก็ยังมีอยู่แล้วมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปยังไง
มันเปลี่ยน คือปัญหาเด็กเด็กคนหนึ่งมันไม่ใช่ปัญหาเดิม
ครับ
เช่นบอกเอ้ยเร่ร่อนก็คือเร่ร่อนไม่ใช่อ่ะ คือคนคนหนึ่งที่มันไปอยู่บนถนนนี่มันเป็นทุกปัญหาในตัวคนเดียว
อืม
เช่นถูกข่มขืน ติดเอส พิการถูกทิ้งถูกทำร้ายทารุณไม่ได้เรียนหนังสือไม่มีสถานะบุคคลมันปนเปกันอยู่คนเดียว
อืม อืม
นั้นพอเราไปแยกว่าไอ้นี่เด็กกลุ่มนี้กลุ่มนี้มันแยกไม่ได้หรอก
อืม
พอนี้เด็กทุกวันออกมาบนถนนเนี่ย มันจะเจอทุกปัญหาลุม เราผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเปรียบเทียบง่ายจำได้ว่าตอนนั้นครูหน่องพาไปสะพานพุทธเป็น10
ครับ
กว่าปีแล้วล่ะ
อืม
ไปยืนบนสะพานพุทธเด็กมันก็โดดไปตุ้มตุ้มโอ้ใจเราหายไม่กล้ามันก็กวักมือครูโดดลงมาสิเราบอกไม่กล้าโดดกลัวตาย
อืม
แต่เด็กมันโดดเพราะว่าตำรวจมามันโดดลง ตอนที่ตำรวจอยู่เนี่ยเนาะมันโดดตุ้มหนีตำรวจไม่กล้า
อืม
ตำรวจไม่กล้าเอาเรือมามันก็หนีทันนะครับ
อืม อืม
นั้นชีวิตแบบเนี้ย มันเป็นชีวิต ที่มันต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด
อืม
โป๊ะที่บนเขาเรียกโป๊ะที่มันยันสะพานเนี่ยนะ
อืม
ตอหม้อนะพอน้ำลงเนี่ยมันก็โผล่ใช่ไหมครับ ก็นอน พอน้ำขึ้นมันก็นอนไม่ได้ ถ้าผู้ชายลงไปนอนมันก็โอเคถ้าผู้หญิงคนหนึ่งหลุดลงไปนอนเมื่อไหร่ก็เสร็จทั้งฝูง นะครับมันเป็นชีวิตอย่างนั้นจริงๆนะครับเสร็จเลย แล้วมันก็ทำให้ผู้หญิงหนึ่งคนที่อยู่บนถนนมันปรับตัวเป็นที่แกร่งมากกล้ามากกล้ามาก จนเรากลัวนะฮะแต่ว่าเขาต้องทำอย่างนั้นก็จึงอยู่ได้ แต่ถ้าผู้ชายไม่ต้องกังวลผู้ชายมันก็เรียนรู้ไปเรื่อยฉะนั้น
อืม อืม
มาตรการหนึ่งไม่รู้ว่าครูข้างนอกทุกคนคิดไหมถ้าเจอเด็กผู้หญิงต้องรีบเอาเข้าบ้านให้เร็วสุดผู้หญิงอาจจะต้องไม่ใช้เวลานานนักเพราะผู้หญิงจะเป็นเหยื่อมากกว่าผู้ชายผู้ชายจะทอดเวลา
อืม
หายใจได้บ้าง
ครับ
สูตรจะเป็นอย่างนั้นแล้วถ้ายิ่งรุกเร็วเท่าไหร่เนี่ยจะเจอคนที่เพิ่งหนีออกจากบ้าน
ฮะ
ได้เร็วขึ้นเท่านั้น สมัยหนึ่งเนี่ย เมื่อกี้เริ่มต้นจากการฉายรถไฟใช่ไหม
ครับ
ก่อนที่ทำเรื่องเด็กเร่ร่อนทำเรื่องเด็กแรงงานเด็กมาก่อน ไปนั่งดูไอ้โพรถไฟจากอีสานใต้วิ่งมาจากอุบลศรีเกษสุรินทร์บุรีรัมย์โคราชเข้ากรุงเทพ วันหนึ่งมี7ขบวน3ขบวนแรกตี 2ตี 3ตี 5ขบวนที่4เข้าเที่ยงตรง ขบวนที่5ที่6เข้าทุ่มกับ2ทุ่ม ถามว่าเวลาแบบนี้ราชการทำงานหรือเปล่าไม่ทำงาน
อืม
แต่คนที่ทำงานตลอดเวลาคือคนที่ใช้แรงงานเด็ก เหมือนใครบอกไอ้หนูพูดว่าไปพูดภาษาเดียวเขาเข้าใจเลยใช่ไหมเหมือนกันพวกนายหน้าก็ไปถึงก็เคาะอ๋อมาจากสุรินทร์พูดเขมรเย่มาเด้งภาษาเขมรที่ก็พูดภาษาเขมรนะเขา มันก็เป็นเพื่อนกันครึ่งหนึ่งมันก็เชื่อใจหลักเดียวกันฮะ คนที่อยู่บนถนนเนี่ย ครูไพโรจน์อยู่นี่ป่ะ เดี๋ยวนี้เขากำลังจะเรียนเขมรเขาเก่งเขมรเพราะเขารู้ว่าตอนนี้
อืม
เด็กที่มันเป็นเด็กเร่ร่อนมันจะมีทั้งเขมรลาวพม่า พวกเราต้องเตรียมตัวพูดพม่าพูดเขมรกันหมดแล้ว นี่ผมรู้นะพวกนี้เขาเริ่มเรียนกันแล้วนะครับ
อืม
เป็นการก้าวหน้ากว่าครูในกระทรวงศึกษาธิการแล้วนะครูข้างถนนเนี่ย
อืม
เขาเริ่มรับอาเซียนละ
เออ
ที่ผมรู้นะเขาเริ่มจะเรียนแล้ว
อืม
นะเริ่มเรียนเขมรเรียนพม่าเพราะเขารู้ว่าบนถนนเนี่ย
ครับ ครับ
มันปนเปไปหมด
ครับแต่สิ่งหนึ่งผมจับประเด็นอย่างที่ครูหยุยพูดก็คือก่อนที่จะไปมุมมองของสื่อนะครับ ท้องถนนยังคงเป็นทางเลือกของคนที่ไม่อยากจะอยู่บ้านถึงแม้ว่ามันจะเต็มไปด้วยหลายๆอย่างที่ครูหยุยว่าต้องต่อสู้ต้องอดทนมีภัยมาจากรอบด้าน
อ๋อแน่นอน
ทำไมมันยังคงเป็นที่ที่คนจำนวนไม่น้อยใฝ่หาฮะ
คำถามนี้เราพี่จ๋านึกสมัยเราทำงานแรกๆเนาะ คนจนเมืองเนี่ยเข้ามาในเมืองก็ต้องไปอยู่ที่แหล่งงาน
ครับ
เช่นคลองเตยเกิดขึ้นเพราะมันมีท่าเรือ คนจึงไปบุกรุกท่าเรือเพื่อทำเป็นสลัมคลองเตย
อือฮึ
คนไปอยู่แถวสลัมริมทางรถไฟสาย8 ริ้วจากหัวลำโพงมานิดหนึ่งซ้ายขวาเนี่ย ตรงนั้นมันมีแหล่งงาน อยู่ซอยอินทามระเพราะมันขายพวงมาลัยได้ แหล่งที่ไหนเป็นแหล่งงานที่นั่นจะมีคนอยู่ บนถนนก็เหมือนกัน
อือฮึ
นะที่เด็กเขามาอยู่บนถนนเนี่ยเขาก็เลือกถนนที่จะอยู่ที่หนึ่งมันปลอดภัยมันหาตังค์ได้
อือฮึ
มนุษย์ก็เป็นสัตว์แบบนี้
ครับ
ไม่ต่างกับแรงงานที่มาจากอีสานเด็กเร่ร่อนที่มาจากบ้านก็หาวิถีชีวิตที่อยู่ในที่ที่ซึ่งเขาคิดว่ามันปลอดภัยสำหรับเขา
อือฮึ
นี่บนถนนไม่ใช่อยู่มันจะนอนกลางถนนเนี่ยเขาจะรู้ว่าถนนเส้นนี้ไปนอนตรงไหนโป๊ะเรือนอนตรงไหน
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่เท่งหัวลำโพง
ครับ
มีคุณหญิงอะไรนะสุพินดาใช่ไหม ไปเปิดบ้านหลังหนึ่ง เด็กมันก็รู้บ้านหลังเนี้ยปลอดภัย
อือฮึ
มันก็ไปนอนจนตำรวจปวดหัวไม่กล้าไปจับมันก็ไม่รู้จะทำไงว่ามันรู้ว่าที่นี่ให้นอนแม้ว่าจะไม่ต้องนอนถึงเช้านะนอนหน้าบ้านก็ยังดีมันปลอดภัยเขาเรียนรู
อื้
ที่จะหาที่ปลอดภัยสำหรับเขา
ม
เขาจะเวียนหาแบบเนี้ย
ครับครับบนพื้นที่ท้องถนนข้างถนนต่างๆเป็นพื้นที่ของเด็กเร่ร่อนนะฮะของคนเร่ร่อนที่เขาเรียกกันทีนี้ต้องถาม